ด้วยความเมตตามหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ ของสมเด็จพระนางเจ้า สิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ นะครับ ได้ มอบให้เป็นสักขีพยาน ฉะนั้นในการที่ บำเพ็ญศพกุศลศพในการครั้งนี้เท่ากับว่า เราได้มีโอกาส มาเทิดทูนเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ นับแต่ องค์สมเด็จ นับแต่ สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถเวลานี้พระมาแล้วก็กราบนิมนต์พระคุณเจ้าเข้าสู่อาสนะสงฆ์หรือสถานที่พักคอยวัดมาไทยยังไม่มามาทุกวันมาแล้ว มาหานุ้ยท่านนุ้ยอาจารย์นุ้ย เลือดเนื้อเชื้อไข ของชาวบ้านมาไทยนะ คุณย่าคุณย่าคุณตายคุณยาย